อ้าววางแล้วแอร์
กำลังใจค่ะกำลังใจ โอ้ลมตกมือกระโดดเนาะ
พี่จู พี่จู เอามาเดี๋ยวพี่จะย
อ่ะตังให้พี่นิวเร็วตังให้พี่นิว ไหน
แดนแดนแดน
เอาตังให้พี่นิว อืม
ฮะพ่อทำไมอ่ะ
จ่ายค่าตัดผม
จ่ายค่าตัดผม
ค่าตัดผมห้าสิบ
เว้ย เท่เว้ย เท่เว้ย
ไอ้ยี่สิบล่ะ
นั่นไงใต้โทรศัพท์มันเดิม
โคตรดี
บิวบิวไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องอันนี้แล้ว
ปลาช่อนไหม
บิวบิวไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องตัดออก
อืม
นี่เขาตัดให้น้องออกนะตรงนั้นขอบตรงนั้น
อืม
เอ่อเราไปดูกันนี้ ยายอะไรอย่างอ่ะ
อ่า nicky หายไปไหนอ่ะ อ๋อ อยู่โน่น
ป้าบิวค่ะ อุ้มเลยขึ้นหลังนะดิวหน่อย
อุ้ยเขาไปซื้อน้ำกันแล้วอ่ะ
ไม่มีที่น้ำเหมือนกัน เดี๋ยวซื้อน้ำกันไป
ไม่มีตังค์
เอาเอาน้ำเอาน้ำโกโก้
โกโก้หนึ่ง
กันสองอันใดดีวะ
ระวังนะระวังตกนะระวังตกนะตีนอ่ะ ระวังนะมาเยอะ คนครับ แก้วนี้โอเคครับหยิบเลยลูกหยิบได้หยิบถุง
เสร็จยัง
แม่ขอเอาตังค์หน่อย
ขอตังค์มาทำอะไรอีก
เอาเหรียญ
เอาไปทำไม
นิกกี้ตู้คีบตุ๊กตา นู่น
เอาอันนั้นเอาที่ตุ๊กตาว่าหนูจะได้ไหม ถ้าไม่ได้
ไม่เอา
ถ้าถ้าได้ก็คือเอาไปแต่ถ้าไม่ได้คือ
อยากซื้อของอ่ะ ว่าไปซื้อไก่
เสียเงินฟรีใช่ไหม
ไปซื้อไก่ไก่ย่างกินดีกว่าปะ
ไปไป
บิวบิว
ซื้อไก่ย่างกินดีกว่า
บิว
ไป ฟุกเฉยๆไหม
ไม่พูด
จะมาชวนหนู
ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
ซื้อไก่กินไปซื้อไก่กินดีกว่า
ซื้อไก่อยู่ตรงไหน
ปิ้งไก่ปิ้งไก่มีไก่ต้มน้ำปลาไก่ย่าง
หืม กี้ กี้ได้อะไรเดี๋ยวโชว์สิ
นี่ที่ได้นี้นี่
อันนี้
คนอยากได้
เออ ไปเอาไปแบ่งกันกินนะ
ดึงออกมาเลย ดึงออกไปเลย
อุ้ย